สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา คลิปสุดท้ายนะครับนักเรียน จะเป็นโจทย์ดอกเบี้ยต่อนะครับ ดอกเบี้ยต่อ แล้วก็จะมีค่างวดด้วยมาดูตัวอย่างที่สี่ครับ ตัวอย่างที่สี่บอกว่าเมื่อ ต้นปีนะครับ ปัญญาฝากเงินไว้ ฝากเงินไว้ หนึ่งพัน บาทกับธนาคารแห่งหนึ่ง แล้วเขาจะฝากเพิ่มแบบนี้ทุกๆทุกๆต้นปีทีละพันหนึ่งเหมือนกันนะครับ โดยธนาคารให้ดอกเบี้ยอัตราร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยคิดแบบทบต้นนะครับ คิดแบบทบต้นทุกปี จงหาเงินรวมเมื่อผ่านไป สิบห้า ปีอ่าแสดงว่าไม่มีการถอนนะฝากอย่างเดียว อ่ะมาดูหลักการคิดนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าแผนภาพการเงินนะ cash flow นั่นเอง cash flow ก็คือแผนภาพของการเงิน เงินฝั่งนี้จะเป็นเงินอนาคตนั่นเองอ่ะตัวนี้ อ่ะมาดูก้อนที่หนึ่งก้อนหนึ่งคือก้อนนี้ก้อนหนึ่งคือก้อนนี้ ก้อนแรกฝากไว้ หนึ่งพัน นะเรียน ผ่านไป สิบห้า ปี ทีนี้ดอกเบี้ย I เนี่ยก็คือ ร้อยละสามต่อปีก็คือ สามส่วนร้อยหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม นั่นเอง อ่ะก้อนที่หนึ่ง หนึ่งพัน ฝากนานสุดก้อนนี้นะ ก้อนนี้ฝากนานสุด หนึ่งพันฝากนานสุดมาไม่เป็นก็จะคิดเป็นเงินอ่าคิดเป็นเงิน ฝากนานสุดเลยเนี่ย ก็ หนึ่งพัน คูณกับ หนึ่งบวก i หนึ่งบวก i ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สาม ก้อนนี้นานสุดนะครับ ใช้เวลา สิบห้า ปีก็คือยกกำลัง สิบห้า ต่อไปก้อนที่สอง ก้อนที่สองคือก้อนนี้นะ ก้อน เอ่อ ปีที่หนึ่งเนี่ยฝากมา อ่าพอสิ้นปีที่สิบห้าเนี่ยก็คือจะคิดดอกเบี้ยอยู่ สิบสี่ ครั้ง ก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลัง สิบสี่ ก้อนต่อมานะก้อนนี้ก้อนต่อมานะครับก้อนนี้ ก้อนปีที่สามเนี่ย ก้อนปีที่สองต้นปีฝากต้นปี ครบ สิบห้า ปีก้อนนี้มันก็จะคิดดอกเบี้ยทั้งหมด สิบเท่าไหร่ครั้งครับ สิบสาม ครั้งนั่นเองนะครับก็จะเป็น หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลัง สิบสาม เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยนักเรียนเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยจนถึงก้อนสุดท้าย จนถึงก้อนนี้ก้อนที่ปีที่สิบสี่ ก้อนนี้ ก็จะได้หนึ่งอ่า หนึ่งพันนักเรียนก้อนนี้ ก้อนนี้ คิดคิดดอกเบี้ยปีเดียวหนึ่ง อ่าหนึ่งพัน คูณ หนึ่ง จุดศูนย์สาม ยกกำลังหนึ่งนั่นเอง โอเคไหม แสดงว่าเงินรวมเงินรวมทั้งหมดก็คือทั้งก้อนนี้เงินรวมคือทั้งทั้งหมดนี้ เงินรวมคือทั้งทั้งหมดนี้ นั่นก็คือเงินรวมในอนาคตจะเป็นเงินทั้งหมดนี้ เพราะฉะนั้น นักเรียนทวนสูตรอนุกรมเลขาคือ เอส เอ็น นะครับเท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่งหาร r ลบหนึ่ง ทีนี้เงินรวมเงินรวมอ่าเรามาดูเงินรวมนะ เงินรวมก็คือเงินรวมทั้งหมดตรงนี้นะครับอ่าเราก็มารวมกัน แต่ว่าเวลารวมครูจะรวมจากล่างขึ้นบนนะครับ ก็จะเท่ากับ ก้อนแรกก็คือ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังหนึ่ง บวก หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังสอง มันจะบวกไปเรื่อยๆจนถึงปีที่สิบห้า ก็คือ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังสิบห้า ตัวนี้คือเงินรวมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสูตรตัวนี้ครูโยกโยกไปนิดนึง ยกมานี่ อ่า นี่คือสมการของเงินรวม เสร็จแล้วเราก็เข้าสูตร เอส เอ็น เลย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือก้อนนี้ เอ หนึ่ง คือพวงนี้นั่นเอง อ่า เอ หนึ่ง เข้าสูตรนะครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สาม R R ก็คือจับขวาตั้งซ้ายหารนะเรียน เอาพจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่ง R จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับผม หนึ่งจุดศูนย์สาม ทั้งหมดนี้บวกกันอยู่ สิบห้า ก้อนนะนักเรียน นี่ ตัวทั้งหมดนี้ ดูจากกำลังของหนึ่งนะ กำลังกำลังหนึ่งถึงกำลังสิบห้า ก็ยกกำลังสิบห้า ลบหนึ่ง ทั้งหมดนี้หารด้วย r ลบหนึ่งก็คือ หนึ่งจุด ศูนย์สาม ลบหนึ่ง โอเค เงินรวมก้อนนี้ก็ วันนี้ครูกดเครื่องคิดเลขมาให้แล้วนะครับ นักเรียนได้ หนึ่งหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดแปดแปด บาท อันแปลว่าเมื่อครบ สิบห้า ปีแล้ว ต้นปัญญาเนี่ย จะมีเงินรวมอยู่ประมาณเท่านี้ อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท จุดแปดแปด บาทนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่ห้าครับ คลิปนี้จะมีสามข้อนะครับ สามข้อสุดท้ายแล้วก็จะจบบทนี้เลยนะ อ่า ภูมิกาต้องการฝากเงินกับธนาคาร ซึ่งธนาคารให้ อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปี ร้อยละสี่ต่อปีนะครับ แต่ว่าคิดทบต้นแบบหกเดือน โดยถ้าภูมิกาอยากอยากแบบว่าอยากมีเงินในบัญชีนี่หนึ่งล้านบาทนะ อยากต้องการมีเงินหนึ่งล้านบาท ในอีกยี่สิบปีข้างหน้า ภูมิกาจะต้องฝากเงินไว้อย่างน้อย คือวันแรกที่เปิดบัญชีอะ กี่บาท โดยเขาจะฝากเพิ่มอีกนะ ห้าพัน ทุกๆหกเดือนเขาจะฝากเพิ่มอีก กำหนดให้ หนึ่งจุด ศูนย์สอง ยกกำลัง สี่สิบ เท่ากับ สองจุดสองหนึ่ง และ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ยกกำลัง สี่สิบ เท่ากับ สี่จุดสี่แปด เอาละเราก็คิดเงินรวมแบบเดิมนะครับ ก้อนที่หนึ่งคือก้อนนี้ ก้อนแรกนะ ทีนี้ต้องคุยกันก่อน I I I ที่ใช้นะครับ I ตัวนี้มันเป็นต่อปีนะ I ที่มันเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นต่อปี แต่ว่าเขาคิดทบต้นแบบกี่ ทุกๆกี่เดือนครับ ทุกๆหกเดือน ทุกๆหกเดือนแสดงว่าหนึ่งปีคิดดอกเบี้ยสองครั้ง แสดงว่านักเรียนต้องปรับ I ใหม่ ก็ต้องหารสอง เพราะว่ามันคิดดอกเบี้ยสองครั้ง ก็จะเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหกเดือนนะครับ เห็นไหม คือจะต้อง อ่า ปรับ I ก่อน I I ที่เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ มันใช้ไม่ได้ เพราะมันเป็นต่อปี แต่ธนาคารเขาคิดให้แบบหก หกทบต้นแบบหกเดือน เอาละ แสดงว่าค่า I ที่จะใช้คือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเอง โอเคไหมครับ เอาละ ก้อนแรกนะครับ ก้อนแรกผ่ากี่บาทไม่รู้นี่ วันที่ไปเปิดธนาคาร แต่ว่าอยากได้เงินล้านหนึ่งนะ เมื่อ เมื่อผ่าน ยี่สิบ ปีอยากได้มีเงินล้านหนึ่ง ก็ฝากไม่รู้กี่บาทก็ P บาท ก้อนนี้จะฝากยาวหน่อย ครบ อ่า ยี่สิบ ปีก็ สี่สิบ งวดนั่นเองนะ เพราะว่ามันคิดดอกเบี้ยปีละสองครั้ง ก้อนนี้ก็จะมีเงินเท่าไหร่เดือน ก้อนนี้นะ ปั๊บ นี่ ก้อนนี้ก็จะมีเงินทั้งหมด P บาท P นะ คูณกับดอกเบี้ยคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลัง สี่สิบ นะครับผม อ่ะ ก้อนต่อมา ก้อนต่อมานะ ก้อนต่อมาคือก้อน เอ่อ ฝากทุกๆหกเดือนก้อนแรกเนี่ย ก็ฝาก ห้าพัน นะครับ ทีนี้เขาฝาก ห้าพัน ก็จะเป็น ห้าพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง เพราะดอกเบี้ย อ่า ยกกำลังอะไรครับ ก้อนนี้ก็จะคิดดอกเบี้ยทั้งหมด สามสิบเก้า งวด ถูกไหม ก็จะยกกำลัง สามสิบเก้า ทำนองตอบถัดมานะครับ ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ก็ ห้าพัน เหมือนกัน ฝาก ห้าพัน บาท อ่า หก หกเดือนต่อมานะครับ ก้อนนี้ก็จะคิดดอกเบี้ยทั้งหมด สามสิบแปด งวด ก็จะเป็น ห้าพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลัง สามสิบแปด ก้อนนี้ล่ะ เดือนที่สามนะครับ ป๊าบ ป๊าบ เนี่ย ก็จะเป็น ห้าพัน คูณอะไร ห้าพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลัง สามสิบเจ็ด ถูกไหม เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับนักเรียน ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงก้อน ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ ก้อนนี้ก่อนนะ ก้อนนี้ ก้อนนี้ ก้อนนี้ก็คิดดอกเบี้ยเป็น ห้าพัน นะครับ ก้อนนี้คิดอยู่หนึ่งงวดนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดอะไร ศูนย์สอง ยกกำลัง ยกกำลังหนึ่งนะครับ คิด คิดแค่ คิดแค่งวดเดียว อันนี้จุดๆๆนะ ระหว่างนี้ เหลืออีกก้อนหนึ่งนะนักเรียน เหลืออีกก้อนหนึ่งคือก้อนนี้ ก้อนนี้ฝากตู้ไม่ได้คิดดอกเบี้ยครับ ก็คือฝาก เอ่อ ต้นงวดพอดี มันไม่ได้คิดดอกเบี้ยพอดี ก้อนนี้มันไม่ได้ ไม่มีดอกเบี้ยก็บวกอีก ห้าพัน นั่นเอง อ่าสรุปเงินรวมตรงนี้นะเงินรวมเงินรวมก็คือทั้งหมดตรงนี้นั่นเองเขาเรียกว่าเงินรวม ทั้งหมดลงตกทั้งหมดตรงนี้นะครับเรียกว่าเงินรวมทั้งหมดนะ อ่าเงินรวมทั้งหมด อ่าสมการก็จะได้เป็น เงินรวมเขาอยากได้เงินรวมเป็นเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งล้านเนาะทั้งหมดนี่หนึ่งล้าน อ่าสสมการก็จะได้เป็นหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน จะเท่ากับ ทีนี้ ครูจะเอาเอ่อเวลาบุรวมครูจะรวมจากล่างขึ้นบนนะเพราะว่ารวมจากเลขเอ่อ เลขยกกำลังนะครับ เดี๋ยวก้อนนี้ก้อนนี้นะก้อนนี้มันมันไม่มีคู่เห็นไหมนักเรียน ก้อนนี้นี่มันไม่มีคู่ ก็คือมันติด P อ่ะส่วนก้อนอื่นมันคูณ ห้าพัน หมดเลยครูจะเขียนมาก่อนนะครับเป็น P คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังเอ่อสี่สิบ บวกก้อนที่เหลือนะจะเริ่มจาก ห้าพัน นะครับ ห้าพัน บวก ห้าพัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง บวกไปเรื่อยๆขี้เกียจเขียนนะ จนถึงก้อนสุดท้ายก็คือ ห้าพัน แป๊บหนึ่งครูขอย่อแป๊บหนึ่งไม่พอ บวกไปเรื่อยๆจนถึง ห้าพัน คูณ หนึ่งจุด ศูนย์สอง ยกกำลัง สามสิบเก้า ทีนี้ก้อนนี้ครูจะใส่วงเล็บนักเรียน เพราะก้อนที่ครูใส่วงเล็บก็คืออนุกรมเลขาอนันต์นะครับ ถามก่อนมีกี่พจน์บวกกันกี่พจน์ สี่สิบนะครับนักเรียนนักเรียนดูที่ ห้าพัน นะตัวนี้ตัวนี้มันจะกำลังหนึ่งถึง สามสิบเก้า แล้วก็บวกอีกตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะมี สี่สิบ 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 ก้อนรวมกันอยู่ อ่ะก็เข้าสูตรหนึ่งล้านลอกมา หนึ่งล้านลอกมานะครับ หนึ่งล้านลอกมาบวกตัวนี้ครูก็ลอกมาก่อน เท่ากับเท่ากับตัวที หนึ่งจุดศูนย์สอง วันนี้เป็นอนุกรมเลขาอนันต์ R เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับก็เข้าสูตร A หนึ่งก็คือ ห้าพัน R R ก็คือ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลัง สี่สิบ เพราะมันบวกกันอยู่ สี่สิบ พจน์นะครับยกกำลังสี่สิบลบหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งจุดศูนย์สอง ลบหนึ่ง ตัวนี้ครูกดเครื่องคิดเลขมาให้แล้วนะเดี๋ยวครูจะคำนวณคิดเลขมาให้แล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นครูจะลอกมาก่อนนะครับ นี่หนึ่งล้านผู้ผิดหนึ่งล้าน เท่ากับ P คูณ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง ยกกำลัง สี่สิบ จดให้มาใช่ไหม สี่จุดแปด โอเคไหมนักเรียนเอ๊ะ สองจุดสองหนึ่ง ยกกำลัง สี่สิบ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง สองจุดสองหนึ่ง นะ โจทย์ให้มาเนาะ กูแทนค่าเลยก็แล้วกัน สองจุดสองหนึ่ง ส่วนก้อนนี้นักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ ก้อนนี้ครูคำนวณให้มาให้แล้วได้ประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าร้อย อันนี้เป็นเป็นค่าประมาณนะครับ นักเรียนแก้สมการครับ ย้าย สามหมื่น นี่ สามแสนนี่ไปลบกับล้านหนึ่งก็จะเหลือหก หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็จะเหลือ P คูณ สองจุดสองหนึ่ง เสร็จแล้วเอา สองจุดสองหนึ่ง ไปหารนะครับ ค่าที่ได้ออกมาเป็นค่าประมาณกันแล้วกัน เป็นค่าประมาณ P ก็จะประมาณเท่าไหร่ นี่ครูคิดเลขมาให้แล้วนะครับ เรียนได้ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ บาทจุดแปดหก อ่า นั่นก็แปลว่าแสดงว่าวันแรกเขาเขาจะต้องฝากเงินไว้ สามแสนนะครับ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าถึงจะถึงจะได้รับเงินล้านหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นสรุปนะ สรุปว่าวันแรกที่เปิดบัญชีนี่ภูมิกานะครับ ภูมิกาต้องฝากเงินไว้ในวันแรกที่เปิดบัญชีเนี่ยสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ บาทแปดสิบหกสตางค์ อ่า ก็จะฝากไว้ประมาณนี้ อีก ยี่สิบ ปีถึงจะมารับเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายจะเป็นการเรื่องค่างวดนักเรียน ค่างวด อันนี้ก็จะเกี่ยวกับชีวิต ในชีวิตประจำวันก็จะมีการผ่อนของเงี้ยนะ ผ่อนของ ผ่อนของนะครับ ผ่อนของ ก็อย่างเช่นผ่อนรถอย่างเงี้ย ผ่อนรถยนต์ ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ หรือผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะ แต่หลักการคิดมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มาดูโจทย์นะครับ นิดซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง หมื่นสอง ราคาหมื่นสองนะครับ แต่ว่านิดไม่มีเงินจ่ายครบอ่ะ เขาจ่ายวันแรกแค่ สองพัน บาท ส่วนที่เหลือนี่ให้ชำระเป็นรายเดือนเห็นไหม ทุกสิ้นทุกสิ้นเดือน เดือนละเท่าๆกันนะ สิบ เดือน คือผ่อนนั่นเอง ผ่อนอีก สิบ เดือน โดยอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคาร เอ่อ ที่ร้านโทรศัพท์เขาคิดอ่ะ ร้อยละสิบสองบาทต่อปี คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆเดือน อ๋อ คิดทุกๆเดือน ถ้านิดได้เงินจากผู้ปกครองมาเดือนละ ห้าพัน แล้วนิดจะเหลือเงินหลังจากผ่อนโทรศัพท์แล้วกี่บาท โอเค เอ่อ ตัวนี้ราคาโทรศัพท์เนี่ย มัน เอ่อ หมื่นสองเนาะ ทีนี้การผ่อนของเนี่ยมัน มันจะคิดย้อนกลับ คือตัวนี้ เราจะต้องคิดเงินตัวนี้ตัว R เนี่ย R เนี่ยคือค่าเงินค่างวดที่จะผ่อน คิดมาเป็นเงิน อ่า ปัจจุบันนะ คิดย้อนกลับมาเป็นเงินปัจจุบันนั่นเอง จากความสัมพันธ์นะ เราจะได้ว่า พี วี นี่ พี วี จะเท่ากับ เอฟ วี ส่วนส่วนกลับนักเรียน หนึ่ง บวก I ยกกำลัง n นั่นเอง จากความสัมพันธ์ เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณ หนึ่ง บวก I กำลัง n ตัวนี้มันจะกลับกันนะ ทีนี้ I I ก็ I นี่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ มันเป็นต่อปีนักเรียน มัน มัน มันยังใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ ทีนี้เขาคิดทุกๆ ทุกๆหนึ่งเดือน ทุกๆหนึ่งเดือนก็แปลว่า ปีหนึ่งคิดดอกเบี้ยสิบสองครั้ง ก็ต้องเอา เอาสิบสองไปหาร โอเคไหม อันนี้คือต่อปีก่อน I ที่จะใช้ได้ต้องเป็นต่อเดือน เพราะว่าเขาผ่อนรายเดือน หารด้วยสิบสอง ก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าค่า I ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเรียน I คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่จะใช้ ค่าดอกเบี้ยที่ ที่จะคิดอ่ะคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอาละมาคิดนะครับ ก้อนแรกย้อนกลับเป็นอนาคตนะครับ ก้อนนี้ R ย้อนกลับมาเป็นเงินปัจจุบัน มันคิดแค่ก้อนเดียวถูกไหม คิดแค่เดือนเดียว ดอกเบี้ยคิดแค่เดือนก็จะเป็น R ส่วน ส่วนนะครับ เพราะว่าคิดเป็น พี วี เลย คิดเป็นเงิน เงินปัจจุบันหนึ่งบวก I ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวกเลยก็แล้วกันนะ บวกเลยก็แล้วกัน ก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อ่า ยกกำลัง n ก็คือยกกำลังหนึ่ง เพราะว่ามัน มันแค่ก้อนแรก ต่อมาก้อนที่สอง ก้อนนี้นะ ก้อนที่สอง ปึ๊บ อันนี้ก็จะคิดสองงวดถูกไหม คิด อ่า คิดดอกเบี้ยไปสองงวดเนเนี่ย คิดดอกเบี้ยไปสองงวด มันก็จะกลายเป็น R หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสอง ก้อนที่สามก็เช่นกัน ก้อนนี้นะ ก้อนนี้ ก็จะเป็น R ส่วนด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสาม ไปเรื่อยๆนักเรียนจนถึงก้อนที่สิบ เป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะ ถึงก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายนี่จุดๆๆนะ จุดๆๆจนถึง R ส่วน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสิบ นี่คือเงินปัจจุบันนั่นเอง เราย้อนเงินอนาคตมาเป็นเงินปัจจุบัน ก็ต้องใช้สูตรความสัมพันธ์ตัวนี้นะ เงินปัจจุบัน แปลว่าเงินที่ครูใส่ตีกรอบไว้เนี่ย มันจะต้องรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ หมื่นหนึ่งถูกไหมครับ รวมตัวนี้เนี่ยต้องได้หนึ่งหมื่น เพราะว่าเขาอะไร เขาจ่าย เขาจ่ายไปแล้ว สองพัน ในวัน ในวัน วันแรกที่ซื้อ แสดงว่าเงินทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งหมื่น อ่า เราก็มาสร้างสมการนะครับ สมการก็จะได้เป็นอะไร สมการได้อะไรครับผม ก็จะได้เป็นหนึ่งหมื่นเท่ากับอะไร หนึ่งหมื่น เท่ากับ r r ส่วน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บวก r ส่วน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสองเนาะบวก r ส่วน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสามบวกไปเรื่อยๆ จริงๆมันมีจริงๆมันมีสูตรคำนวณเลยนะ แต่ว่าครูไม่อยากให้จำสูตรเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะจำเยอะ เราจำแค่สูตรอนุกรมเลขาก็พอแล้ว จริงๆไอ้แทนในสูตรเปี้ยงตอบเลย แต่ครูอยากให้นักเรียนจำแผนภาพตรงนี้ไว้ให้ดีแค่นั้นเอง ให้ให้ตีเงินอนาคตมาเป็นเงินปัจจุบันให้เป็น ข้อที่ผ่านมามันจะเป็นให้เงินปัจจุบันมาไปคำนวณเป็นเงินอนาคต มันจะกลับกันอ่ะแต่จริงๆมันมีสูตรตายตัวอยู่ที่ครูพิมพ์ไว้ในชีตแต่ครูครูไม่อยากให้จำเท่าไหร่เพราะว่ามันมันจำเยอะนักเรียน ทีนี้บวกไปจนถึง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสิบนะครับ อ่าเราก็แก้สมการก็จบแล้วนะครับ อ่าด้านขวามือคืออะไรครับผม ก็คืออนุกรมเลขาถูกไหม อ่าเข้าสมการเลยนะ ก็สูตร เอ เอส เอ็น ทีนี้ r ก้อนนี้ r มันน้อยกว่าหนึ่งนะ มันจะกูจะใช้สูตรนี้ a หนึ่ง เอ่อ r ลบ r เอ่อ r มันน้อยกว่าหนึ่ง กูก็เลยต้องเอาหนึ่งขึ้นก่อนหนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r r หายังไง r หาจากขวาตั้งซ้ายหารถูกไหม ก็คือเอาพจน์นี้หารพจน์นี้ พจน์นี้หารพจน์นี้มันจะได้ r เป็นเท่าไหร่ มันจะได้หนึ่งหาร หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หารออกมาจะได้ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับนักเรียนค่า r ตัวนี้เห็นไหม r น้อยกว่าหนึ่งครูเลยครูเลยครูเลยต้องเลือกใช้สูตรสูตรบนเห็นไหม โอเครวมเลขนะครับรวมเลข หนึ่งหมื่นรอบมาก่อน a หนึ่งก็คือ r ส่วน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งลบ r ก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยกกำลัง n ก็คือยกกำลังสิบ หารด้วย หนึ่งลบ r ก็หนึ่งลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า เอ่อตรงนี้นักเรียนไปแก้สมการเองนะก็แค่ย้ายข้างธรรมดานักเรียน เอานี้ขึ้นไปคูณย้ายนี้ลงมาหารนะครับ เอ่อครูคำนวณ r ให้ออกมาแล้วนะ คำนวณมาแล้ว r เนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งพัน บาท ประมาณนะประมาณประมาณ หนึ่งพัน บาท อันนี้โดยประมาณนะครับทีนี้เราก็แสดงว่า นิดนี่จะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่เหลืออยู่ ห้าพัน จะไอ้แม่ให้มา ห้าพัน แต่ว่าเอาไปเอาไปผ่อนของเดือนละพันนั่นเองนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณก็ตอบอะไรครับ จะเหลือเงิน เหลือเงิน เหลือเงิน ใช้ ประมาณนะประมาณ ห้าพัน ลบ หนึ่งพัน ก็คือตอบประมาณ สี่พัน บาทนั่นเองครับผม หัวข้อนี้เป็นเรื่องใหม่นักเรียนนักเรียนต้องดูดีๆข้อสอบ วิชาสามัญหรือรุ่นเราจะเป็นคณิต เอเลเวล มันก็จะออกปีที่แล้วก็ออกสองข้อนะครับเรื่องดอกเบี้ยเรื่อง เรื่องค่างวดกับเรื่องไอ้มูลค่าของเงิน ออกสองข้อเรื่องนี้สามารถใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะครับสมมุติว่านักเรียนอยากจะไปผ่อนรถอย่างเงี้ย ว่ารถห้าแสนอย่างเงี้ย โดยปกติผ่อนรถเขาจะคิดแปดสิบสี่งวด อ่า นักเรียนดาวไปสักแสนหนึ่งคิดดิว่าจะส่งงวดละกี่บาทอะไรประมาณนี้สามารถเอาเรื่องนี้ไปคำนวณคร่าวๆได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ บทนี้ก็จะจบแค่นี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันบทหน้า ในหลังกลางภาคในบทของแคนคูลัส สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ